อ่านอนอืมนอนน่ารัก ทุกคนดูดิ เป็นกระต่ายเกาะแครอทด้วย <laughs> น่ารักจะบิงดูหูนอน <laughs> แค่มีหนวดตัว อันนี้คือ skin mp ห้า อันล่าสุดนะ เป็นน้องกระต่ายเกาะแครอทอยู่ค่ะ ยิงออกมามีแครอทด้วย ปิ้วปิ้วปิ้วนะ เดี๋ยวใบจะชอตึงอ่า เอาเอาเอาแล้วดูไม่ชุบนะ ดูซ้ำศพใบทำไมเด็กเค ทุกคนดูนอนนี่ <laughs> ตะมูตะมีสุดๆไปเลย โอเค ได้เวลาเอาจริง นี่โหใบยิงเข้าหัวด้วย <laughs> เดี๋ยวนี้ใบก็พอเล่นได้นะ แฮมแฮมได้เวลาเอาคืนค่ะ <laughs> แล้วก็ booyah บัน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 แล้วทุกคนดูทรงผมใบทำไมผมใบมันปลิวแบบนั้น <laughs> ดูดิ จอดรถคิมรถผมต้องเข้าแล้วไหม ตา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  <laughs> ดูคนดูดิ แล้วประเด็นคือขยันขับด้วยนะ